เจ้าตัวเล็กที่ขนาดตัวเท่าฝ่ามือนี้ เป็นชิวาวาอายุเพียง 3 เดือนเท่านั้น แม้จะอายุเพียง 3 เดือนก็ตาม แต่มันก็น่ารักมากๆ สามารถเข้าใจคำสั่งของเจ้าของได้ ยืนนิ่งจับมือแล้วหมุนเป็นวงกลม เจ้าตัวเล็กมันเข้าใจหมด ดวงตากลมโตรูปร่างเล็กๆ ดูเหมือนตุ๊กตา เจ้าของบอกว่าเพราะว่ามีมันอยู่ด้วย ชีวิตของเธอเลยสนุกมากขึ้น มันเหมือนกับนางฟ้าตัวน้อย เจ้าตัวเล็กอายุ 3 เดือนแล้ว หญิงสาวได้พามันไปเสริมสวย นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวน้อยได้ออกมาข้างนอก แต่มันกลับไม่กลัวโลกภายนอก มันหน้าตาน่ารักทำให้ใครเห็นก็อยากอุ้มมัน ไม่นานก็กลายเป็นที่ชื่นชอบของร้านเสริมความงาม แม้แต่ช่างเสริมสวยที่เจอสัตว์มามากมาย ก็หลงรักมันมากเช่นกัน หากคุณชอบสุนัขตัวนี้ให้กดหัวใจให้น้องด้วย เด็กน้อยเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่นานมันก็วิ่งสำรวจร้านเสริมสวยจนครบ นี่คือหนึ่งในช่างภายในร้าน อยากลองดูว่าสุนัขเข้าใจคำสั่งของคนอื่นไหม ผลก็คือสุนัขไม่ทำตาม มันนั่งนิ่งๆ ไม่ให้ความร่วมมือ ดูเหมือนว่ามันจะฟังเพียงคำสั่งของเจ้าของเท่านั้น จากนั้นช่างจึงเริ่มทำสวยให้สุนัข พี่สาวตัดเล็บให้สุนัขก่อน ผ่านมา 3 เดือนเจ้าของยังไม่เคยตัดเล็บให้มัน หลังจากทำเล็บเสร็จก็ไปอาบน้ำ เจ้าตัวเล็กเชื่อฟังมาก มันอยู่ในมือของพี่สาวโดยไม่ขยับ ดวงตาดวงโตเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากอาบน้ำสระผมเสร็จ พี่สาวก็เริ่มเป่าขนให้มัน ถ้าต้องการทรงผมที่สวย การเป่าขนให้แห้งเป็นสิ่งสำคัญ หลังจากเช็ดตัวแล้ว พี่สาวก็ค่อยๆ เป่าขน เป่าให้แห้งทีละน้อย จนกระทั่งขนสุนัขแห้งสนิท ช่างก็เริ่มเสริมสวยให้มันอย่างระมัดระวัง เพราะสุนัขยังอายุน้อย ขนยังสั้นอยู่ ดังนั้นการตัดแต่งขนจึงเป็นเรื่องง่าย เพียงเล็มขนส่วนเกินออกเล็กน้อย ในช่วงเวลานี้สุนัขค่อนข้างให้ความร่วมมือ ยืนนิ่งๆ ไม่มีการต่อต้านแต่อย่างใด รอพี่สาวช่วยตัดแต่งขนให้ ไม่นานขนของสุนัขก็ได้รับการดูแลจนเสร็จ ชิวาวาที่สวยงามก็เผยโฉมออกมา คุณผู้ชมช่อง AD เห็นความแตกต่างระหว่างก่อนทำกับหลังทำหรือไม่ ผมคิดว่าน้องชิวาวาน่ารักกว่าเดิมนะ ถ้าเป็นคุณคุณอยากเลี้ยงสุนัขแบบนี้ไหม